สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนวันนี้เจี๊ยบสวนธงชัยสวนสมรมนะคะ กับธงชัยนะคะ ปีใหม่เราก็ไม่หยุดนะคะ กิจกรรมในวันปีใหม่นี้นะคะ เราก็กำลังทำแบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะคะ นะคะ ตอนนี้ก็เป็นการต่อเชื้อนะคะ นี่แล้วก็กรอกใส่ขวดเล็ก ๆ ไว้นี่เห็นไหมคะกรอกใส่ขวดนี้ไว้นะคะ ลูกค้าสั่งมานะคะทำตามออเดอร์นะคะ อันนู้นก็เป็นการขยายเชื้อนะคะ นะคะ แบคทีเรียสังเคราะห์แสงถามว่าทำอะไรได้บ้างนะคะ ถ้าไปใช้กับไร่นาสวนพวกนี้ก็คือใช้ในเรื่องของการ ปรับสภาพดินนะคะ ให้ดินฟู ดินร่วนนะคะ ใช้กับพืชก็ทำให้รากพืชหากินได้เก่งขึ้นนะคะ ใช้ในการย่อยสลาย พวกเศษอาหารอะไรพวกนี้ได้ย่อยสลายตอซังข้าวได้นะคะ ใช้ย่อยสลายในบ่อเกลอะโถส้วมได้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ คุณธงชัยเขากำลังต่อเชื้อขยายเชื้อนะคะ นี่นะคะ ปีใหม่เราก็ไม่หยุดนะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมปีใหม่นะคะ ปีใหม่ใครหลาย ๆ คนอาจจะไปเที่ยวนะคะ ปีใหม่ของเราก็คือทำงานนะคะ เราไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่บ้านนะคะ ที่ที่ดีที่สุดคือที่ที่บ้านนะคะ <laughs> มีความสุขหรือจะขำอะไรก็ไม่รู้เนาะ ที่ที่ดีที่สุดคือที่บ้านนั่นแหละ ถูกแล้วแหละ ไม่ต้องไปไหนหรอก เนาะ ถ้าจะไปก็หลังปีใหม่ค่อยไปแล้วกัน ไม่ต้องไปแย่งเข้าห้องน้ำไม่ต้องไปแบบแข่งกันบนเส้นทางไม่ต้องอะไร อยู่บ้านชิลๆทำงานไปวนไปเนาะ ปีเก่าปีใหม่มันก็เหมือนกันต่างกันแค่ว่านี่คือปีใหม่เนาะแล้วแต่ นะคะ นี่ นะคะ ก็ทำกิจกรรมของเราไปนะคะ มีออเดอร์มานี่นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะออเดอร์ลูกค้านะคะที่เห็นกองนี้นะคะ เป็นออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะคะ ก็เตรียมไว้ยังไม่เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวรอ ขวดมาแพ็คเพิ่มเติมเนาะยังไม่เสร็จนะคะ ก็ให้ดูนะคะ ตัวนี้ถ้าใครเห็นบอกเอ้ย ปกติก็ทำกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ แต่ของเราตัวนี้ไม่ปกตินะคะ ทุกคนเพราะของเราเนี่ย ไม่ได้ใส่ไข่นะคะ เป็นแบคทีเรียสังเคราะห์แสงที่ไม่มีส่วนผสมของไข่ เพราะฉะนั้นจะไม่มีแก๊สไข่เน่าในตัวแบคทีเรียตัวนี้นะคะ นะคะ อาหารของเขาในการผสมจะไม่มีไข่นะคะ นี่นะคะ เป็นสูตรพิเศษ ลูกค้าก็เลยสนใจสั่งเข้ามาเยอะแยะแบบนี้เลยนะคะ ไหม ปีใหม่หาเงินดีกว่า เนาะมีโอกาสหาตังก็หาไปเนาะ ไม่ใช่ว่าตังคือสิ่งเขาเรียกอะไร ไม่ใช่สิ่งสำคัญ แต่เราต้องยอมรับว่าตังเป็นสิ่งจำเป็นเนาะมีโอกาสก็ต้องเก็บเกี่ยวไว้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็ขอให้ปีใหม่นี้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ทำกิจการอันใดก็ให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ยิ่งๆ ขึ้นไปทุกท่านนะคะ จากใจนะคะ เจี๊ยบกับชัย ธงชัยสวนสมรมนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ ขอให้เป็นปีที่เฮงๆ สำหรับทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ